สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนแล้วก็ผู้ที่เข้ารับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชลบุรีก็ได้มี แบบการจัดการเรียนการสอนคลิปวิดีโอให้ความรู้สำหรับทุกท่านนะคะและในวันนี้เราก็จะมาพบกับรายวิชา ทักษะการเข้าสู่อาชีพ รหัสวิชาอช11002ระดับประถมศึกษาโดย ครูหน่อยนะคะนางสาวหทัยทิพย์เชยกำเนิดครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนสกร.ระดับอำเภอเมืองชลบุรีค่ะจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะได้ มีขอบข่ายของเนื้อหา รายวิชา นะคะรายวิชานี้ไปแล้วนะคะวันนี้นะคะขอบข่ายเนื้อหาก็จะเข้าสู่การจัดการผลิตหรือการบริการ ในหัวข้อการจัดการเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพ การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีในการผลิตการลดต้นทุนการผลิตหรือการบริการการจัดทำแผนการจัดการหรือการผลิตการบริการ ในการจัดการตลาดนะคะก็จะมีประเด็นที่ว่าการจัดการตลาดการจัดทำแผนการจัดการตลาด การตัดสินใจในการประกอบอาชีพนะคะเราต้องดูว่า หนึ่งในการสร้างความคิดในการทำผลิตภัณฑ์นั้นนะคะเราจะทำผลิตภัณฑ์อย่างไร นะคะเลือกผลิตภัณฑ์หรืออาชีพนะคะการทดสอบผลิตภัณฑ์ มาตรฐานของผลิตภัณฑ์ความสำคัญและประโยชน์ของเครื่องหมายมาตรฐานนะคะความสำคัญประโยชน์ของเครื่องหมายมาตรฐานนะคะ เครื่องหมายมาตรฐานคือสัญลักษณ์หรือตราประทับที่แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการ นั้นได้ผ่านการตรวจสอบ และรับรองแล้วว่ามีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ โดยองค์กรหรือหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติหรือระดับสากล นะคะ การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีในการผลิต หัวข้อนี้นะคะจะเป็นการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตแบบง่าย เป็นแนวทางที่น่าสนใจ ในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนและตอบสนองความต้องการ ของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วโดยไม่จำเป็นต้องลงทุน ในการเทคโนโลยีที่ซับซ้อนและมีราคาสูง การลดต้นทุนการผลิตหรือการบริการนะคะ ต้องดูว่ามีนโยบายและโครงการเพื่อลดต้นทุนการผลิตหรือการบริการอย่างจริงจัง ชัดเจนและต่อเนื่อง นะคะ ต้องมีมาตรฐานการเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพของการบริหารจัดการ และต้องสร้างจิตสำนึกพนักงานให้มีจิตสำนึกที่ดีนะคะ ขั้นตอนการนำเทคโนโลยีการผลิตแบบง่ายมาใช้ 1. วิเคราะห์กระบวนการผลิต 2. เลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสม 3. ทดลองใช้ 4. ฝึกอบรมพนักงาน 5. ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ การจัดการแผนการ จัดการการผลิตหรือการบริการ ต้องมีปัจจัยการทำแผนการจัดการผลิตหรือการบริการ มีเงินทุน การลดต้นทุน วิเคราะห์ต้นทุน ปรับปรุงกระบวนการผลิต บริหารจัดการบุคลากร ทำไมการจัดการตลาดจึงสำคัญนะคะ เรามาดูว่าการจัดการตลาดคือกระบวนการวางแผน ดำเนินการ และควบคุมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอสินค้าหรือบริการไปยังกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพื่อสร้างความต้องการและกระตุ้นให้เกิดการซื้อ ซึ่งจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจ การจัดการตลาดนะคะ ก็ต้องมีการโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การวิจัยตลาด การส่งเสริมการขาย การทำข้อมูลฐานลูกค้า การกระจายสินค้า การจัดการตลาดนะคะ ต้องสร้างความเข้าใจลูกค้า สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง เพิ่มยอดขาย แข่งขันในตลาด นะคะ แนวโน้มการจัดการตลาดในปัจจุบัน การตลาดดิจิทัล นะคะ การตลาดดิจิทัลก็เป็นการทำการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ ให้มีความสำคัญมากขึ้นนะคะ การตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย ก็ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสื่อสารกับลูกค้า นะคะ การตลาดแบบเนื้อหาก็เป็นการสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่า ดึงดูดลูกค้านะคะ แล้วก็การตลาดแบบส่วนบุคคล นะคะ ก็ต้องปรับแต่งกลยุทธ์ทางการตลาดให้เหมาะสมแต่ละบุคคลนะคะ แผนการตลาดนะคะในการที่เราจะจัดการตลาดนั้นที่สำคัญจะต้องมีแผนการตลาดนะคะโดยที่ แผนการตลาดนั้นหนึ่งก็ควรที่จะต้องกำหนดเป้าหมายนะคะ กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะเช่น เราจะเพิ่มยอดขายยังไงนะคะ เพิ่มจำนวนลูกค้าแค่ไหนหรือว่าสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักนะคะ การวิเคราะห์สถานการณ์นะคะก็ต้องศึกษาว่า ลูกค้านะคะมีคู่แข่งไหมนะเราจะต้องเพิ่ม นะจะต้องมีหาจุดแข็งและจุดอ่อนนะคะ มีโอกาสและก็อุปสรรคนะคะ ในหัวข้อการกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายนั้นก็ต้องระบุว่าลูกค้าที่ต้องการเนี่ย มีลูกค้าในกลุ่มเป้าหมายใดนะคะต้องดูกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ ในข้อต่อไปนะคะในข้อหัวข้อที่4ก็เลือกกลยุทธ์นะคะในการเลือกกลยุทธ์ก็คือเลือกวิธีการทำการตลาดนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการตลาดแบบออนไลน์หรือการตลาดแบบ ระบบเนื้อหาหรือว่าการจัดโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ในส่วนข้อ5นะคะเป็นการกำหนด งบประมาณ นั้นเราจะตั้งงบประมาณที่ ในการจัดการตลาดครั้งนี้ เราจะต้อง กำหนดงบประมาณให้ชัดเจนนะคะ ส่วนเลือกช่องทางนั้นในข้อที่6นะคะ เราจะเลือกช่องทางที่ใช้ให้กับลูกค้าว่า สินค้าตัวนี้เราจะ เข้าทางเว็บไซต์ หรือว่าจะทางโซเชียลมีเดียหรือเราจะส่งทางอีเมลนะคะ สำหรับวัตถุวัดผลนะคะเราจะต้องติดตามวัดผล การค้าการขายนั้นนะคะอยู่เสมอนะคะ และที่สำคัญก็คือเราจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ในส่วนที่บกพร่องนะคะ ในวันนี้นะคะ การ ทักษะในการเข้าสู่อาชีพนี้นะคะเราจะต้อง จัดทำ ดูคลิปเสร็จแล้วนะคะนักศึกษาลองไปทำในใบ งานนะคะและไปอ่านความรู้เพิ่มเติมจากใบความรู้ทำแบบทดสอบด้วยนะคะตามที่คุณครูในห้องเรียนนั้น ส่งให้นะคะก็วันนี้เราพบกันใหม่นะคะในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะ